ค่ะ ก็ณัฐนันท์ตั้งธรรมนิยมนะคะ บี ยู Manager ทีม Mass Digital Delivery ค่ะ
ได้ค่ะ สุภรณีสมบัติทวีก็คือเป็น บี ยู Manager ของ เอส เอฟ เอส ค่ะ
ถาม Software Developer ที่เงินเดือนหลักแสน ต้องทำยังไงถึงได้เงินเดือนระดับนั้นคะ
มันก็คือเรื่องของประสบการณ์ความรู้ในมุมอื่นๆ จบมาเราได้เขียนโปรแกรม
ค่ะ
แต่ทุกๆ step ที่ผ่านไปในแต่ละปีเพื่อให้เงินเดือนขึ้นจนถึงระดับแสนเนี่ย เราก็ต้องสั่งสมในเรื่องเขียนโปรแกรมยังไงให้มันถูก
อืม
เขียนโปรแกรมยังไงให้มันดี
ค่ะ
เขียนโปรแกรมยังไงให้
อืม
performance มันได้ เขียนโปรแกรมยังไงให้มันตอบโจทย์ requirement ลูกค้า ทำยังไงให้ระบบมันออกมาดี ไม่ใช่แค่เขียนโปรแกรม มันจะมี component อื่นๆ เช่น architecture ของ
อืม
Software เทคโนโลยีใหม่ๆที่ดึงเข้ามา การปรับตัวเอง การเรียนรู้ตัวเอง หรือแม้กระทั่งการ certify ของพวกเทคโนโลยีต่างๆ พวกนี้มันก็เป็นปัจจัย การจะไปอยู่ตรงจุดนั้นได้มันคือการเรียนรู้ตัวเอง พัฒนาตัวเองไปให้มากกว่าคนอื่นๆนะ
คุณอยากได้เงินเดือนระดับแสนแน่นอนเราต้องคาดหวัง output จากคุณ productivity ที่มาจากคุณมากกว่านั้นแน่นอนดังนั้นมันไม่ใช่แค่เขียนโค้ดอย่างเดียว
Okay.
มันก็จะพอในคนเลเวลนั้นสิ่งที่เขาจะทำได้ด้วยก็คือการ suggest ว่าเฮ้ย business ที่ต้องการเนี่ยมาเป็นอย่างนี้ควรดีไซน์โปรแกรมเป็นยังไงควรวาง architecture เป็นยังไงคุณจะไม่ใช่กรอบตัวเองอยู่แค่ว่าของการเขียนโค้ดต้องดูรอบข้างว่า
อืม
component ต่างๆที่มันเกี่ยวข้องมันต้องมีอะไรบ้างเอาอะไรมาเสริมกันได้บ้างวิธีนี้ถ้าเผื่อคือ output อย่างเดียวกันน่ะแต่มันมีวิธีทำออกมาได้หลายแบบแล้ววิธีไหนล่ะที่ได้ประโยชน์สูงสุดในต้นทุนที่เหมาะสม
อืม
ปัจจุบันเป็น Technical Support อยากเปลี่ยนสายงานไปเป็นโปรแกรมเมอร์ เป็นไปได้ไหมคะ
เป็นไปได้ถ้าคุณคิดว่าคุณจะเปลี่ยนคุณต้องการจะเปลี่ยนคุณ challenge อยากจะเปลี่ยนคำว่าเป็นไปได้ไหมที่พี่มองว่าเป็นไปได้ถ้าคุณพยายามและทุ่มเทกับมันจริงๆคุณศึกษาว่าการเขียนโปรแกรมเป็นยังไงจริงๆเป็นไปได้
อืม
ถามถามตัวเราเอง
อืม
เพราะว่างานทุกอย่างถ้าเราชอบมัน เราก็จะสามารถมี passion มี มีความต้องการในการที่จะพัฒนาเพื่อให้ได้มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คือถ้าเราชอบเนี่ย ไม่ว่าเราจะจบอะไร จบโลไหน
อืม
ทำอะไรอยู่ณวันนี้ แล้วค้นพบว่าเราชอบสิ่งนั้นน่ะ เราก็แค่พัฒนาตัวเองอย่างที่แจ้บอก เพื่อไปถึงสิ่งที่เราต้องการ สิ่งที่เราชอบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วเราก็จะสามารถทำออกมาได้ดีด้วย
อาชีพโปรแกรมเมอร์จะล้นตลาดไหมคะ
ไม่ล้นนะเราก็ยังคงมีการเอ่อรับสมัครหรือแบบมีการหา recruit คนที่เป็นเกี่ยวกับตำแหน่งของ Software Developer กันอยู่เรื่อยๆ
การที่จะมาอยู่ในองค์กรหรือได้ทำงานในตำแหน่งที่มันดีๆอ่ะ เราก็ต้องเป็น
ต้องทำให้ตัวเอง shine ออกมาได้อะ
อ่า เราก็ต้องมี มี culture มีความสามารถที่มันดีด้วย มีทางล้นถ้าตัวเราเองพร้อมจะปรับเปลี่ยนไปตามเทคโนโลยี อย่างถ้าแบบภาษาบางอย่างที่มันเริ่มไม่ well known แล้ว เริ่มไม่มีคนใช้อย่างเงี้ย แล้วเราบอกว่าเรามี base เป็น experience เป็นประสบการณ์ เราไปต่อยอดเป็นภาษาใหม่ๆ ยังไงในตลาดอ่ะมันมีความต้องการอยู่ตลอดเวลา เพียงแค่เราพร้อมที่จะปรับตัวสำหรับพี่ก็คือถ้าสนใจ งานสายเนี้ยจริงๆอย่างที่เคยบอกไปตอนแรกก็คือเราต้องชอบเนาะงานสายนี้มันมีหลาย role จริงๆอยู่ที่ว่าเราชอบอะไรเราพยายามศึกษาก่อนว่าในงานสายเนี้ยมันมีอะไรให้เราเหมาะสมกับตำแหน่งไหนที่เราสามารถทำได้เราก็ลองดูแล้วก็ถ้าเราชอบอ่ะพี่ว่ามันจะทำออกมาได้ดีเราก็จะมีแรงในการที่จะผลักดันตัวเองสิ่งที่ทำให้เราโดดเด่นก็คือการที่เราสามารถปรับตัวเรียนรู้เทคโนโลยีใหม่ๆอย่างที่บอกสายงานไอทีมันปรับเปลี่ยนเร็วเราต้องพร้อมรับเทคโนโลยีใหม่ๆพร้อมที่จะเปลี่ยนตัวเองเรียนรู้สิ่งใหม่ๆเพื่อให้เราอ่ะมีความสามารถและเป็นที่น่าสนใจในการที่แต่ละบริษัทอ่ะจะอยากได้ตัวเราเข้าไปทำงาน
Okay.
คืออย่างหนึ่งอะคือสิ่งที่คุณมาสายไอทีสิ่งที่คุณจะเจออยู่แน่นอนเนาะคือเราในแง่ของการ support คุณต้องเข้าใจอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ว่าเฮ้ยระบบเราส่วนใหญ่การใช้งานระบบในแง่ของการที่เราเป็น user อะเรายังใช้งานมันเกือบตลอดเวลาเลยฉะนั้นเองมันก็จะมี part ตรง support ด้วยว่าคุณพร้อมที่จะ support ระบบนะช่วงเวลาที่มันอาจจะไปกินเวลาส่วนตัวของคุณบ้างก็อาจจะมีเกิดขึ้นแต่หลักๆคือถ้าเผื่อเราชอบเราจะอยู่กับมันแล้วมีความสุข